ใช้ได้นี่หว่า ไหนดูหน่อยดิด่าพ่อกูเลยวะ
เฮ้ยดูพวกกูยักใครเข้าใครเข้าใครเข้า
ด่าไปดิ ทำอะไรกูได้ถ้ากูไม่ฟังมึงอะ
หน้าเหมือนเหี้ยหน้าเหมือนกบ
บ้านให้หมดเอาศพกลับบ้าน
ครับ
เมื่อกี้เหรอ
ไอ้เหี้ยนี่หล่อจัดเลยมึงหล่อดิหน้ามึงหล่อทำไมมึงไม่เปิดหน้าวะไอ้ควายฮะหน้ามึงหล่อไม่เปิดหน้ารอพ่อมาตัดริบบิ้นเหรอไอ้สัตว์ฮะหน้ามึงหล่อไม่เปิดหน้าไอ้ควายไอ้เหี้ยหน้าอย่างเหี้ยมึงหน้าอย่างเหี้ยเลยสภาพไอ้เหี้ยกบไอ้เหี้ย
หน้าเหมือนเหี้ยหน้าเหมือนกบ
เอาศพกลับบ้านให้หมดเอาศพกลับบ้าน
ครับ
เมื่อกี้เหรอ
ไอ้เหี้ยนี่หล่อจัดเลยมึงหล่อดิหน้ามึงหล่อทำไมมึงไม่เปิดหน้าวะไอ้ควายฮะหน้ามึงหล่อไม่เปิดหน้ารอพ่อมาตัดริบบิ้นเหรอ ไอ้สัตว์ฮะหน้า มึงหล่อไม่เปิดหน้า
เมื่อวานในเกมผมนี่นะ ในเกมผมตัวความเปิดหน้านะ ถ้ามึงจะบอกว่าด่ากูในเกมใช่ปะเดี๋ยวกูย้อนไปดูให้ สัตว์เดี๋ยวกู มึงเป็นใครวะ นี่ก็เปิดหน้านะ จากไฟนี่ก็เปิดหน้านะ หืม มีปัญหาอะไรวะ กูเคยไปด่าพ่อด่าแม่มึงเหรอวะ กูเคยยุ่งอะไรกับพวกมึงเหรอ ฮะ มึงแพ้แล้วมึงก็นั่งด่าพ่อแม่คนอื่นเขาเงี้ยเหรอ ฮะ มึงคือใครวะ เก่าชิบหายเลยเฮีย
คุยหน้ามึงหล่อทำไมมึงไม่เปิดหน้าวะ
และอีกอย่างกูจะเปิดหน้าหรือไม่เปิดหน้ามันก็ชีวิตกูปะวะมึงเสือกเฮียอะไรวะ ฮะ มึงเป็นเจ้าชีวิตกูเหรอ ฮะ มึงเล่นไม่จบในเกมเหรอ มึงเล่นไม่เป็นเหรอ ไม่ต้องเล่นก็ได้นะเว้ย ถ้ามึงคุมสติตัวเองก็ได้ไม่ต้องเล่นก็ได้นะเว้ย กูเล่นกับมึงคืนแรกมึงด่าพ่อกูแล้วกูเล่นกับมึงต่อไปมึงไม่ด่าแม่ด่า ยังด่าญาติกูเหรอ หืม มึงเล่นเกมไม่เป็นเกมนี่หว่า กูไม่รู้จักมึงส่วนตัวนะ ไอ้เหี้ยในคลิปเนี่ยไอ้เหี้ยที่ด่ากูเนี่ย แล้วกูไม่อยากรู้จักมึงด้วย มันเกินไปปะอันเนี้ยไอสัตว์มึงเล่นมานานแล้วไม่ใช่เหรอวะ ฮะ มึงเล่นมานานแล้วไม่ใช่เหรอมันแยกแยะไม่ได้วะ
มึงหล่อดิหน้ามึงหล่อทำไมมึงไม่เปิดหน้าวะไอ้ควายฮะหน้ามึงหล่อไม่เปิดหน้ารอพ่อมึงตัดริบบิ้นเหรอไอ้สัตว์ฮะหน้ามึงหล่อไม่เปิดหน้าไอ้ควาย ไอ้เหี้ยหน้าอย่างเหี้ย
พอพูดอยู่นะว่าเคยเจอตัวจริงแล้วไม่เคยเจอครับ ไม่ไม่ได้รู้จักกันเลยเอาจริงๆไม่รู้จักครับ ไม่ได้อยากเจอด้วย ดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับ นี่ไฟเมื่อวานนะ นี่นะผมไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับ นี่นะ ถ้าบอกด่าในเกมไม่ใช่นะ เนี่ย ใส่หน้ากากปะ หืม เก่าชิบหาย ไอ้หน้ากบอะผมด่าในเกมไม่ไม่ได้แบบ ไม่มานั่งด่าหน้าไลฟ์แบบเฮ้ย พ่อมึงตายอะไรเงี้ย รอพ่อมึงเหรอ อืม อะไรเงี้ยใช่เหรอ สัตว์ มึงทำอย่างงี้มากี่คนแล้ววะ หืมเขาโดนมึงมากี่คนแล้ววะแบบเนี้ย โดนมาหลายคนแล้ววะ หลายกลุ่มแล้ววะ มึงหัวร้อนเหรอ คิดเอาแล้วกัน กับผู้เล่นแบบเนี้ย กับคน stream แบบเนี้ย คิดเอาเอง
หลุดไว้เหี้ยตอนหอกก็ไม่หลุดไว้สัตว์
โอเคได้
ไม่ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ไม่ไอ้เหี้ยเนี่ยมันชอบด่าเรื่องหน้าตาคนอื่นไอ้เหี้ยกูบอกให้แต่สารรูปแม่งกูนึกว่าอูฐหิวกระบองเพชรไอ้เหี้ย
โอ้โหอยู่กับเราเพชร
เมื่อไหร่มึงจะถอดรูปปากตอแหลมึงออกสักทีวะฮะไอ้เหี้ย
ติดต่อทำไมอะ ทำอะไรกูได้อะ ทำอะไรกูได้วะ แค้นเหรอ กูด่ามึงคนเดียวมึงแค้นกูสี่สิบตัวมึงคิดดูดิกูด่ามึงแค่ในเกมอะมึงหัวร้อนยันสี่สิบตัว